พอดีพระท่านมาเยี่ยม ท่านก็บอกท่านเจ้าคุณเฉลิมบอกหลวงพี่ สวดมนต์ให้ผมฟังบ้างดิผมสวดไปเยอะแล้ว สวดบทอะไรคิริมานนทสูตร อ่า เพราะว่าพระป่วยๆเนี่ยถ้าฟังบทนี้แล้วจะหายอาตมาก็เลยลองลองลองฟังดูบ้าง พอดีพระท่านก็ นะ มา ทีแรกเขาก็พระก็ แหมตั้งใจดีเนาะ ท่านเล่นไปยืนสี่มุมเลยโยมมุมละที่เตียงอาตมานะยืนสี่มุม
เป็น นอนเอ ภัยเป็นแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตา ช่วยอาทร ให้กินและให้นอนคลายทุกข์ผ่อน สุขใจคลายทุกข์ผ่อนก็สุขใจ เมื่อยามเจ้าโกรธจึงให้นึก เมื่อเยาว์วัย ร้องไห้ยามป่วย
เออเข้าใจไหมแล้วก็บินต่อไป ใช่ไหมโยมเออบินต่อไปเออใช่อ้าวตอนนี้ ถึงประเทศซาอุแล้วอ่ะเป็นไงบอกอ๋อมีคราบน้ำมันติดมือเข้ามา ใช่ไหม เนี่ยบินต่อไปพอบินอ้าวอ้าวเข้าสู่ยุโรปนู่น บอกตอนนี้ถึงไหนนะถึงฝรั่งเศสแล้ว บอกรู้ได้ไงบอกอ้าวดึงออกมามีขนไก่ติดมือมา เอาบินวนไปบิน พอยื่นมาไปปั๊บดึงมือกลับอ้าวตอนนี้ถึงประเทศไทยแล้วอ้าวรู้ได้ไงบอกนาฬิกาข้อมือหาย
เหนื่อยจัดจากการเดินทางหกกษัตริย์จึงได้สลบลงตรงนั้น ทันทีเปรียบเสมือนแก้วที่ใส่น้ำร้อนจัดๆแล้วก็เทออกแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นหรือไม่ก็ใส่น้ำเย็นจัดๆแล้วก็ไปใส่น้ำร้อนแก้วมันก็จะร้าวเพราะว่ามันประดังกันแบบชนิดที่เรียกว่ากระทันหัน หลังจากที่เสด็จมาเจอกันแล้วก็สลบ พระอินทร์ก็ต้องช่วยอีกแล้วเรียกว่าบันดาลฝนโบกขรพรรษซัดตกลงมายังโลกมนุษย์เหมือนเมื่อเช้านี้ เดินทางมา ก็เรียกว่าฝนโปรยปลายแบบลินลินทำให้เย็นชื่นใจ
ประเดี๋ยวตอนบ่าย ก็ไม่รู้อากาศจะร้อนมากไปกว่านี้หรือเปล่าแต่ถ้าญาติโยมยังมั่นคงในการ บำเพ็ญบารมีก็น่าจะสู้กันได้ จะได้เข้าสู่ในการสุดท้ายกันที่สิบสามนครกัน ขอกษัตริย์ ชะ หัตติยะ ปัปพังเนติตังประดับประดาไปด้วยพระคาถา
ไทยพระแก่นะน้องพี่ฉันแก่แล้วปีนี้
อ๋อ
หกสิบกว่าปี
ครับ
เบาหวานฉันก็มี
นั่น
ไขมันอุดตันฉันก็มี
อ๋อ
ความดันฉันก็มีแถมกรดไหลย้อนของฉันยังมี
มีอีก
พุงลมโป่งพองก็มี
นั่น
หมอบอกไม่เลิกมา
ทำไม
มะเร็งปากเดี๋ยวก็มี
โอ้ยเยอะจังเลย
โอ้ยแย่แล้วเรา แย่แล้วเราปีนี้โลกเก่า มีเขาว่าจะมี
อ๋อ เริ่มกระโดกกระเดกแล้วเวลาเดิน
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
อีตอนเดินมันไม่เป็นไรหรอก
ครับ
อีตอนจับเดินกับอีจับนั่งนี่แหละ
อ๋อ
มันแวบ
ครับ
มันหมดแรง
อย่างนั้น
ดูท่ามันจะมีเข้าละ
ครับ
ใครว่างๆได้ข่าวก็ไปเผาด้วยกันละ เทศได้แค่นี้นับว่าดีแล้วนานเปรียบนักเทศเก่า ที่เขาเทศกันวุ้ยว้ายคน ละชันรุ่นนั้นรุ่นคร
เสียงเล่เสียงร้องไม่คล่องไม่เคร่งบางทีตะเบง
ู
จนแสบแก้วหู ออกท่า ออกทางบางอย่างก็ไม่ น่าดูอยากให้โยมรับรู้ จะเทศให้ด
ให้ถึงตัวบทเอ้ย
ี
เอ้ยนึกนึกกกนึกกกนะเออให้ถึงตัวบท ของตัว